สบายดีพี่น้องเบิดสุขุคนพี่น้องมื้อนี้ก็เสร็จคลิปสวยๆหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยออกกล้องแล้วยิ่งแฮงพี่น้อง กันหน้ากับมื้อนี้ก็อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เสียหญ้าเช้านี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง เสียหญ้าที่ว่ามันรกย้านงูย้านหยังเนาะลาหมุนเข้าไป ย้านมันตอดเด็กดอกเด็กน้อย ก็น่าก็ เสียเครือมันเลยพี่น้องหกแห้งอีหลีเกลือมัน อันนี้ก็เป็นตาหนังอยู่พี่น้องเอ้ย แต่เก่าเข้าไปบ่ได้เลยนอนอู่ก็นอนเย็นสบายบัด เอ้า ย่างไปเฮือนแม่เฒ่าน้อยเนาะพี่น้องดนๆก็บ่ได้ไป ถ่ายคลิปลิ้นแบบว่า ความกลุ่มมันจักเทื่อเนาะก็สิไปย่างไปลิ้นนำกันเลยพี่น้องบัด มื้อนี้แดดเบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ยแดดแดดแท้แดดว่าเด้ แดดแดดย้านฝนตกบ่จักเนาะ แดดปานนี้ โอ้ตั้งพอวันบ่นี่พี่น้อง <laughs> คือเป็นแนวนี้เนาะ อืมเป็นตากซีนไว้ ตากซีนไว้พอวันพี่น้องเอ้ย โอ้ยมานั่งลิ้นเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนแม่เฒ่าน้อยเนาะ
สบายดีพี่น้องสุขุ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย้ายเตียงออกมาพี่เลยบ่
สุคน ย้ายออกมาพี่แล้ว
สบายดีจ้า
เออ
มันนั่งธรรมชาติเนี่ย
ธรรมชาติดีเนาะ <laughs>
เออไปลูก พากันกินเฟอแล้วมาหน้ามาลูก
เออ
หน้าไม่ละเออ
จัก
เฟออะไร
ตอนแลงกินหยังเฮ้ยเฮาตอนแลงเฮ้ย
บ่อยากบ่
อ้น
เออไม่อยากบ่แหละ
จักสิกินพี่ซังพี่น้องเอ้ย
เอออยากเอาไว้กินเลยมุ้งไว้เลยอันเลยตั้งไว้เลยอัด
<laughs> ไอ้ปุ้งก็ได้พี่น้องเอ้ย
กินอิ่มบางเรื่องนั่น
อัดเลยล่ะเออ
มาถามตอนอิ่มก็บ่อยากแล้ว
เอาไว้อะไรอัดไว้ลูก
อืมมื้อนี้ก็ร่วมกลุ่มกันดีเนาะ
พอดีเบาสวนกัน
เอาฟ้าหมอลูก
พอวันไปไสพอวัน
นอนอยู่เทิงเดือน
เออเพิ่นพักผ่อนเนาะ
พอดีว่าสวน ว่าเอาไปให้น้องทองกินน้องทองว่า ยังบ่ทันหิวเพิ่นว่า
เห็นโซเลกันเด้หยังเด้ว่ายั่วๆมาถ่ายคลิปอันรีวิว ขอส่วนบุญนำก่อนเนาะพี่น้องเห็นเอาคลิปผมก็
เฮียน
เขาโซเลกัน
เจ้าเจ้า
เออ
เรื่อง
จะเฮียนสูตรพญายวันไร ขอส่วนบุญส่วนกุศลหน่อยเด้อ
<laughs> ขอส่วนบุญ
บ่เขาบอกอันนั้นเขาบอกพื้นอันเบาภาพแต่กี้เนาะเบา
ขออย่างดี
เออ
เออ
หน้าเบากระโตดเบาภาพหน้า
หน้าตาบดี
เบาภาพคนนั้นน่ะบ่รอซัมเบาหน้าได้บักหนาพอเอาไปมา
บรออืม ปัจจุบันนี่
เดี๋ยวนี้เลยเขาแซงแล้วเขาแซงแล้ว
เอออย่าเอา
ปัจจุบันนี่เบาภาพรอกว่าหมู่
เขาต้องโลกพื้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> เออ มันก็เป็นตามวุ่นตาม
อีหลีใดเนาะ
อ้าวเบาลี่กับซิโร่แล้วได้
วัยเนาะ
เราสิรอ
แต่ก็
เออ
กำลังสิรอนะก็ใครแน่
กำลังสิรอ
เออกำลังซิโร่
แม่นแม่น บอกกระโดดเด้
แต่แต่เก่าตำอิดเบากระโตดได้ราศีจับกว่าหมู่ได้รอกว่าหมู่ได้
แม่นนะเขาก็ว่าได้ไหมอะน้องเวลา
เออ
คนนี้บอกกระโดดเป็นอะไรน้องนัด
เอาแต่งโตวดีแน่ได้ได้
แต่งตัว
เบาอันอันเบาบ่ได้เบาพื้นอันนั้นได้เบาพื้นพี่น้องตัวเองเด้อพี่น้อง
บ่ บ่โตดเป็นคนสำอางตามกันอาฮูมานี่
บ่ได้ว่าอ่านว่าพื้นคนอื่น
บ่าวกระโตดนี่เป็นคนสำอางมาแต่น้อยพู้นนะบ่าวโตดเด้อ
สมางบ่
อืม
แต่ก่อนนั้นเบาอันนี้ช่างก็
เออ
กับอ้ายเพ็ญ
เบาภาพหัน
เรื่องเออ
บ่ อ่า
แต่เฮ็ดเวียกหนักก็อย่าเราบ่ได้เฮ็ดให้โตตัวเองแต่สมองนะแบบง่าย้
โอ
อ้ายกกนะ
ไผ
เอาอ้ายบ่าวกระโตดอ้ายกกนะ
อ้ายบอกว่าเฮือนเราตั้ง
อ้ายก็น่า
หลายคนมีแต่ผู้ชายเนาะเฮือนเจ้าเนาะหลายคน
บ่ได้จื่อเนาะ หลายคนหลาย
อืมหลาย
อะไรเนาะ เจ็ดแปดชายเนาะป้าที่เถอะ
หลายอยู่
เบิ่งเขามา
เบาพื้นก็
บ่หลายให้ได้ชมแม่
มามา มาเมื่อนั้น
ครอบครัว
เนาะ
เฮียนสุกุเซล่าอยู่ว่าเออจะสะออนได้บัดนี้บัดเขาใหญ่จังสะออนได้บัดเขาใหญ่นี่
กาหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
สะออนมาหยังมีเวียกมีงานน่ะนะอ้นมันมีแต่ผู้ชายเนาะ
อยู่
บ่ได้ไปเอาเพื่อนอื่นเลยเอาเพื่อน
เออแล่นคนหนึ่งแล่นอันหนึ่งคนหนึ่งแล่นอันหนึ่งเรียบร้อยแล้วเนาะมีแต่ผู้ชายมีลูกผู้ชายนี่ก็ดีได้นี่
นั่นล่ะ
เอาไม่เอาจากสามคนเมฆ
บ่
เมฆกันค่าอะไรหาสู่อีก
เอาอีกนะเนาะคอย
บอกว่า
กาหน้ายังก็ได้อีก
คันเท่ากันหน้าถัดตั้งคันให้เสียเอาอยู่พี่น้อง
เออว่าตั้งท้องได้เนาะ
<laughs> เอาอีกเฮ้ย
บัวตั้งท้องได้ขอเชี่ยวจะสิบคน
อืม
เบิ่งไปเบิ่งมาคือน้ำเต้าเมียข้อย
เอาเลยเฮ้ยมามามาเอาอีกบัดนี้ออกมาอีกมาเอาอีกเฮ้ย
ฟังฟังผัวจะเว้ามันมันมันคือน้ำเต้าวะ
<laughs>
มันปุ่งกลางนะไหม
คือน้ำเต้าพี่น้องเอ้ย
คือน้ำเต้า
<laughs>
มันก็สำบายดอกทางเห็ดออกมาซื่อๆเนาะ
เฮาผู้ถือผ้าเลยที่เนาะ
อืม
อันน้องทอง
ลำบากเนาะ
อันย่าน อันนาย่านขึ้นเคียนี่ก็พูดหนึ่งมันบอก อีลีได้ย่านได้ย่านมีดย่านหยัง
มาปาดเฮานะ
อ้าวอีลีเด้เฮาพอธรรมชาตินี่ก็ถึกมีดคือกัน
มีเอฟซีบอกอยู่ว่ามันถ้าสิมันกับมันผู้ชายหันว่าซั่น
บ่
มันเข้ากะหน้านะ
<laughs>
เขาบ่อยากมันได้ผู้ชายน้อย
เขาเออมันเขายังบ่อยากมันดอกผู้ชายเนาะ
มันแบบใดผู้ชาย
เฒ่าปานใดก็บ่มันนะผู้ชาย
บ่คือเขาบ่มันดอก มันก็ไปผ่าคือกันนั่นแหละ
โอ้
มันผู้ชายก็มันได้หันแหละ
เขายิบได้ ผ่าพร้อม
บ่มีบ่โอ้ยบ่เฮ็ดแล้ว
นี่แหละคนไทยเห็ดแซวๆลาวนี่ก็มีคือกันคนลาวกับมันคือกัน
ไปเห็ดไผก็บ่มีลูกไปนอนนำไผก็นอนโลดบ่มีลูก
บ่กล้าเฮ็ดเราบ่เคย
เออแม่นแล้วบ่มีลูก นอนไปกับบ่มีลูก
ผู้ชายน่ะบ่
เออนะแต่คันเว้าแล้วก็ชายได้สมควรเฮ็ดหมันเขาว่า
เออแม่นแหละ
เป็นหยังก็ต้องให้ผู้หญิงเฮ็ดหมันเนาะคันสิเว้าเลยเนาะ
อืม
แม่นบ่
เออ
นอนนำไปก็บ่มีลูกแล้วก็
เออนอนไผก็บ่มีลูก บ่เป็นภาระตัวเองพร้อม
แม่นแม่น ก็อยากว่าอยู่ผู้เด็กๆเลยเล่นอยู่หน้าบ้าน
อืม มันนั่งดิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ยากอยู่ผสม
กินวังใดนี่นั่นนะ
เออเออ
ส่งมาค้ามป้อมกิน
โซโอมีเนาะ
ท้องก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย
ต้นน้อย มาสวรรค์
ถ้า บ่เวลาอ้นข้อยอยากถามเจ้าว่าอีสัง
อืม
เวลาเจ็บแห้งๆอะนะ
ตามเพียง เฮ็ดได้ได
บ่ได้ผ่าบ่ หรือว่าคลอดเองบ่
เอา
พา
สมมุติว่าเจ้าเจ็บกะทันหันแบบนี้นะ
เออเราสมมติว่าเจ็บ
เจ็บกระทันหัน
เออ
กระทันหันมันจะออกแล้ว
เออกระเบ่งออกมาแล้วเฮ้ย
เออว่าไง
บ่ได้ผ่าแม่นบ่
บ่
บ่แล้ว
เออ
คันเจ็บกระทันหันเขาให้อะ
แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ไปคลอดเองเลยเนาะอ้นเนาะ
ก็น่าคิดว่าสิผ่าเลยนะแบบบ่
แต่ว่าเฮาเจ็บหุ่มๆใกล้หมอสิออกเฮาไปหาหมอผ่าตัดทันก็ผ่า
แม่นแม่นในน้ำน้ำเบาปลามันยังอยู่เนาะ
เจ็บการเจ็บก็บ่แม่นว่าเฮาเฮาต้องเบิ่งมดลูกบ่ว่าลูกเจ้าหันโผล่หัวหรือยังมันเปิดหรือยัง
ว่า
บ่
นั่นแหละ
<laughs> นั่นแหละเพิ่นเพิ่นบ่เข้าใจก็เลยถามเมีย
อืม มดลูกเปิดแล้วแล้วก็จังเบ่งออกได้
ทำทำการเบ่ง
สมมุติว่าเฮาเจ็บท้องเจ็บเบิดมือเบิดเว้นเจ็บในใดกับมดลูกยังบ่เปิด
ก็คือเก่า
ผ่าบัดนี้นะ
อ่า
เข้าใจบ่
โอ้
บางคนยังสามมื้อพอเจ็บเจ็บหุ้มหุ้มอยู่หั่นแหละ
อืม อีอ้นได้มันว่ามันเจ็บสามมือ
สามมื้อก็ยังบ่ออกคือสิออก
อืมคือ
คือบ่ออกเจ็บอันนี้มันหุ้มหุ้มแล้วก็แอวก็ปวดมันแถวนี่ปวด
เจ็บ เจ็บคือสิออก
โอ้
ออกฮ้อนบูบูแอวก็เนาะ
นี่แหละ
บ่บ่เจ็บท้องลูกบ่แม่นธรรมดาใด
มัน แล้วมันก็บ่ออก
เขาบอกโลดว่าสุดๆโลดเนาะ บัดคลอดออกมาอีก อยู่ไฟอีกโอ้ยจนอยากตายอาบน้ำร้อน
อาบน้ำร้อนกินน้ำร้อนนอนร้อน
สดน้ำร้อน นอนร้อน ทุกข์ก็ยังว่าเกิดเป็นผู้หญิง มันจะแนวเว้า
ใช่ให้สำบายสิตาย
คือกันนั่นแหละแต่มันต่างแต่เรื่องนี้ดอก
เขาทุกข์แฮง
คือกันในใดเฮ้ย
คือว่าแล้วนะพี่น้อง
โอ้แม่ยิงเกิดมาเนี่ยก็ต้องเบิ่งลูกส่วนมากผู้ชายนี่ร้อยทั้งร้อยเด้อสิมาลำดิลำไรนำลูกนำเต้า
แม่นความแล้วบ่ค่อย
เนาะเรื่องผ้าอ้อมเรื่องขี้เรื่องเหี่ยวเอา
อืม
น้อยที่สุด
แม่หมด
เก้าอันสมมุติร้อยคนมีดอกสิบคนผู้ชาย
สิกลัวนั่นนำเอา
อืมสิกลัวนำค่ะ
แม่นๆ
หน่วยนักก็มีแต่โยนให้เมียเบิดนั่นแหละ เช็ดขี้เช็ดเหี่ยวเนาะ
มันยามเฮาดีแล้วก็เฮาจะหมดแล้วบัดนี้
เออยามดีแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วยามดี
ผ้าอ้อม อืม
นี่
<laughs>
โอ้ย
<laughs> นั่นนั่นมีแต่แนวนั้นมีแต่แนวนั้น
แนวมาแล้วแนวมาได้ เคลียร์แล้วบัดนี้
อืม
ยิ้มหน้าบ้านลูกใกล้จะออก
เออบัดอัน บัดเรียบร้อยแล้ว
<laughs> กาหน้าเอ้ย
บัดเรียบร้อยแล้วก็ หันหลังใส่แล้วบัดนี้
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
นี่
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนไป
อย่าไป
อย่าไปนะขับเด้
ก็มุดมัดบัดว่า
ไปฮอดที่เลยพี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ล้มล้มล้มเลยนิดหนึ่งครับ
ไปฮอดพี่แล้วพี่
เอามันเป็นตลก
เว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้องเด้อ
นะ
เว้านัวหัวม่วนกันเด้อพี่น้องเด้อ
บอกพื้นทุกครั้ง
เว้าพื้นสู่ฟังได้
มันห่มๆจักหน่อยไปเลยพี่น้องสิไปทางหญ้าอีกบาดหนึ่งแล้วก็
หญ้าอยู่
อืม
แห้งแล้วเลยบ่อยู่หลังบ้านนะ
ทางพ้น ยัง
หมอสิเดือนแล้งนั่นล่ะโอดเอาเดี๋ยวให้มันแล้งก่อน
บ่เฮาเฮาทางเสียๆไปนะ
เดือนหน้านี่ก็แห้งแล้วนี่เบิดพ้นแล้วนี่
จังแห้งก็ได้ เออเดือนหน้านี่ก็
เฮาเอามีดปัดไปปัดไปแบบนี้
เข้าหน้าหนาวแล้วก็โอเคดอกเฮ็ดหยังก็มันเพื่อเฮาบ่ออกเนาะ
อืม
พอดีเลยนะตากพอออกพออ้อมจังบ่ได้มีคน
หน้าหนาว อบแม่นแหละ
สำบาย
พอดีได้
อืม
เมฆออกมานี่พอดีโอ้ยวิทย์พ้นพอดี
อืม
หับข้าวใหม่ เอ้าข้าวใหม่พอได้กินข้าวใหม่เดือนหน้าเนาะแห้งหลายแล้วข้าวใหม่คู่กับมันหยังกับมันแซ่บแหละ
อืม ข้าวใหม่ปลามันเนาะ
อุดมสมบูรณ์
เออข้าวใหม่ปลามัน
ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ยามฝนนี่ข่อยนี่จ้ะนะ
เดือนสิบเอ็ด
เดือนหกตกเนาะพวกเขาสิเฮ็ดให้ใส่นา เดือนหกเนาะ
อืม
อึดข้าวอึดน้ำแน่คันฝนตกกันเนาะ ข้าวมาหมด
เขาเต็มเล่าแล้วเดือนสิบเดือนสิบเอ็ด เป็นเดือนสิบเอ็ดลาวบ่จังเดือนสิบปฏิทิน
เดือนสิบสากลเดือนสิบเอ็ดลาวค่ะเมฆสิออกเดือนสิบเอ็ดลาว
อืม
เดือนสิบสากล มา
เอาคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้อง
มันตกใจว่ะ
ทำมันโฮมๆจักหน่อยพุ่นละสิไปทางหญ้าต่อเนาะ
อ้าวบาทมาบาทเดียวเนาะ
ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องขอบคุณ
<laughs> ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณเด้อที่มาเบิ่ง
บ๊ายบาย
รับชมช่องกาน้าตาอ้นพี่น้องเอ้ย เบิ่งท้องเพิ่นพี่น้องป๊าด ใหญ่